สารยายให้ทรัพย์เลขผีบอกงวดนี้รางวัลที่หนึ่งแน่ มันจะมีสารได้ไงวะไอ้เตย
เฮ้ยอะไรวะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเตยเนี่ยนะสารยายให้ทรัพย์อ่ะเฮ้ยมันกำลังถูเลขเด็ดกันอยู่เลยเหรอวะไอ้เตย
ถูทั้งถูทั้งเป่าโอ้โห
เตยมีเหรอวะ
วะ
เสร็จจากศาลยายให้ทรัพย์ลง
เอาเฮ้ยเฮ้ย
589227
อุ้ยเตย27อุ้ยโอ้ยเตยมาทีบสาร เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เต้ยมันไปเจอเว็บไซต์ในหมุนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อผีใบ้หวยได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าผีใบ้หวย ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อผีใบ้หวย จากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีผีใบ้หวยมาเว้ยหูผีใบ้หวยเลยเหรอวะ
งี้จะแม่นปะวะ
แล้วปกติมึงเล่นหวยไหม
ก็เล่นดี
งั้นกูลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันผีขี้โกหกที่ชอบหลอกให้หวยแต่ไม่ถูก
โอ้โห
ฮะแล้วมันจะให้ทำไมวะอย่างนั้นน่ะ
งี้ใส่โคตรไม่ดี
งั้นลองไปดูแล้วมีผีอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยเตยเนี่ยนะผีใบ้หวยอ่ะ
โหมีแต่หลอนๆทั้งนั้นเลยว่ะ
โห รูปแรกนี่สารใบ้หวยฮะ ใบหวยนี่คือนี่มันหน้าคนไม่เหรอวะ
ก็น่าดี
หน้าคนอยู่ในศาลนะ
ผี
รูปที่สองศาลยายให้ทรัพย์
โอ้โห
ฮะ ศาลยายให้ทรัพย์เหรอวะ
อันนี้กระโดดเกาะเลยอ่ะ
และเนี่ยนะยายอ่ะที่อยู่ในศาลอ่ะ
ยังหลอนอ่ะ
หูรูปที่สามฮะอันนี้ก็ศาลให้หวยเหมือนกันเว้ยเตย
โห
หูแต่ดูแบบน่ากลัวมากอ่ะ
น่าจะขัง
เออส่วนรูปสุดท้ายนี่ก็ศาลให้หวยว่ะแต่ออกแบบสีดำๆหน่อยเนาะ
ขังหมดเลยว่ะ
เออแล้วมึงสนใจศาลไหนอ่ะ
ว่าเอาแปลกๆเลยนะ
เออศาลยายใบหวยเนาะ
รูปสอง อืม
ศาลนี้คือแบบ ดูว่าน่าจะแบบน่าจะให้ถูกอ่ะ
น่าจะขังอ่ะขังแน่นอน
งั้นเอาศาลนี้แล้วกันศาลยายให้ทรัพย์เลขผีบอกงวดนี้รางวัลที่หนึ่งแน่เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
ต้องแป้งแล้วอย่างเงี้ย
โหสนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อสารยายให้ทรัพย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้างั้นเราไปรอดูกันเลยดีกว่า เตยเนี่ยอยู่แถวไหนแล้ววะ
ก็น่าดิไว้น็อต
ในผีคนขายหวยไว้เตย
เฮ้ยใครวะใครไว้น็อตมึงจอดมึงจอด
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครไว้เตย
ก็น่าดิวะ
เอ้ยมันมีสารสารหนึ่งอ่ะ เพื่อนได้บอกไว้มันเป็นสารลืมแล้ว
เฮ้ย
มันเป็นสารอะไรวะ
สารยายให้ซับเปล่า
แถวนี้มีสารด้วยเหรอไว้เตย
เออใช่หรือเปล่าวะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยสารยายให้ทรัพย์เหรอวะ
เนี่ยมึงรู้อะไรเปล่าเวลาเนี้ยเวลาผีออกด้วย
ก็น่าดิไม่เคยได้ยินเลยว่ะไอ้น็อต
เฮ้ยเตยเวลานี้ผีออกเหรอวะ
แต่กูมาหลายรอบแล้วไม่เคยเจอเลยวะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่ารอบนี้ดวงเรามายังไงเราก็เจอกันนะเว้ย
เตยแถวนี้มันมีสารด้วยเหรอวะ
เฮ้ยแล้ว
กูเห็นมีแต่ป่าสองข้างทางอ่ะ
เอ้ยแล้วของที่กูให้มึงเตรียมอยู่ไหน
เฮ้ย
นี่อยู่นี่เตรียมมาแล้วไม่เคยพลาด
ของอะไรไว้เตย เฮ้ยเตยนี่มันแป้งนี่หว่า
ไปดูกันก่อน
คนขอหวยเขาชอบอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งแล้วมาหลายรอบแล้วกูก็ไม่เจอ
เฮ้ย
เจอ
เลยนะเว้ย
อย่าบอกนะว่ามันจะ
เฮ้ยนั่นปะวะ
มันจะมีสารได้ไงวะไอ้เตย
เฮ้ยอะไรวะ
เอาเฮ้ย
นี่ไอ้สารยายให้ซับ
เฮ้ยเตยเนี่ยนะสารยายให้ทรัพย์อ่ะ เฮ้ย มีศาลมาตั้งแถวนี้ได้ไงวะไอ้เตย
น่าดิวะ
อุ้ยเตยมึงดูดิ
เฮ้ยมันเริ่มของ
นี่ลง
อุ้ยมันขอกันใหญ่
กันแล้ววะ
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนถ้าไม่ไหว้เดี๋ยวไม่ได้เลข
เลยอ่ะ
ไม่ขูดเลยไม่ต้องไหวหรอก
โอ้ เฮ้ยอะไรวะ
เอาแล้ววะเอาแล้ววะดูศาลดิ
เอา
ใช่หรอ
โอ้มึงดูข้างในดิ
อะไรวะไอ้เตย
มีรูปปั้นยายนั่งอยู่ไอ้น็อตโอ้โหดูมันถูดิ
เฮ้ยใช่หรอวะ
เฮ้ยไอ้จ้าเบาๆจ้า
นี่มันยายให้ทรัพย์จริงเหรอวะอุ้ย เฮ้ย
สาร
เฮ้ยนี่โอ้สารขยับได้เลข
ขยับแล้วเนี่ย อะไร
อุ้ยเตย
เลย
เฮ้ยอะไรวะ
ได้เลขเลย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ได้เลข6
6
เลขอะไรวะนายเตย
8 8 6มันเป็น
มึงดูยังไง6ยังไงก็เลข 8
อุ้ย
เฮ้ย
เนี่ยมันมีวงกลม 2
อะไรของมันวะ
อะไรวะเลขไม่ตรงกันเหรอวะ
วงเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิวะ
8
เนี่ยมันเป็น6
ยังไงก็8ไอ้จาเรามาด้วยกันนะเว้ยมึงมองยังไงเป็น
มันมองไงว่าเป็นแปดไว้เตย
เฮ้ยถูอีกถูอีกไอ้น็อต
8 6
กูยังมองไม่รู้เรื่องเลยอุ้ยมันถูแรงเกินไปเปล่า
โอ้ยตายตายตาย เออ
เฮ้ย
ว่าสาร
เลข
เฮ้ย
พัง
1 6 1
5 5 5 8
กูว่ายายให้ซับโกรธแน่เลยไหวเตย
5 8 8
แย่ดิวะ
มัน
5
ไอ้น็อต
ขอหวยอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย
ใช่6 1
มันเกินไปปะวะ
5 8 8 5
เฮ้ย 61มันงวดที่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใช่
งวดนี้จะออกซ้ำเหรอวะ
มันก็ 58 58 58
5885 วะ เฮ้ย
เอาละเถียงกันละเอาไงวะ
ยังไงก็ 58อ่ะ
ก็น่าน่ะดิวะ
เอาแบบนี้ไหม
โอ้โหแล้วมึงดูแถวนี้ดิ
ใครถูกรางวัลที่หนึ่ง
มันมีศาลได้ไงวะ
ปิดซอยเลี้ยงเอาเปล่า
ได้ดิได้ดิ
จัดไป
อุ้ยใครถูกรางวัลที่หนึ่งปิดซอยเลี้ยงเลยเหรอวะไอ้เตย
อุ้ยมันถูเพิ่มว่ะมันถูเพิ่มหูมึงดูหน้ามันดิ
เราต้องหาเพิ่มก่อน
มึงดูหน้ามันดิโอ้โหมันจะเอา3ตัวเลยว่ะไอ้น็อตโคตรเกินอ่ะโลภจัดเลยอ่ะอุ้ย
อะไร
เฮ้ยมันกำลังถูเลขเด็ดกันอยู่เลยเหรอวะไอ้เตย
โอ้โหทั้งถูทั้งเป่าโอ้โห
อู้มันเกินไปวะกูว่ามันเลอะแล้วนะอุ้ยอู้มันจะเผาศาลเขาวะ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันต้อง
583เนี่ยมาดูเลข3
เอา 3 ตัวแล้วว่ะไอ้น็อต
เฮ้ยมันต้องได้ว่ะเฮ้ย
เนี่ย 3 มา
เฮ้ย
ไปซื้อหวย
ดูเออจัดไป ไปซื้อหวยกันเลยดีกว่า
ใครชนะเลี้ยงเปล่า
เอา
เฮ้ยเตย
ปิดซอยเลี้ยงเลย
อะไรวะ
ตายแล้วว่ะไอ้น็อต
เฮ้ย เมื่อกี้มันจะเผาศาลเขาปะวะ
แม่ดิเฮ้ยมันดีใจจัดเลยว่ะไอ้น็อต
ก็น่าดิไหวเตยแล้วเราเอาไงอ่ะ
มาตามไปเลยต้องมีเลขเด็ดไปเลยเร็วๆ
เออลองตามมันไปดูดิมันไปซื้อเลขอะไร ไอ้เตยพวกมันสองคนหายไปไหนแล้ววะ
ก็ได้ดิวะไอ้น็อต
ไอ้คนที่ขอหวยศาลยายให้ทรัพย์ไปเตย
เฮ้ยไอ้น็อตใช่ปะวะนั่นน่ะใช่ปะ
เฮ้ยอะไร เฮ้ย
นั่งอยู่นั่นน่ะใช่ปะ
นี่นั่นใช่พวกมันปะวะ
เฮ้ยจอดเลยจอดดิ
เฮ้ยเตยกำลังลุ้นหวยเลยเหรอวะ
ก็น่าดิวะมันซื้อยังวะ
มันใกล้เวลาหวยออกแล้วนะไอ้เตย
เฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
มีวิทยุด้วยไอ้น็อต
เออไหวเตยมึงดูดิ
เลขที่เราคิดไว้นี่เราจะได้ไหมวะ
เฮ้ย
ไม่แน่ใจว่ะแต่วันนี้
มันฟังหวยจากวิทยุเองเหรอวะไอ้เตย
เตรียมวิทยุมาฟังหวยโดยเฉพาะเลยนะเว้ย
น่าดิวะ
โอ้โห
รางวัลที่หนึ่งต้องมาแล้วแบบเนี้ย
แล้วมึงดูดิ
มันซื้อหวยยังไว้น็อต
ก็น่าดิวะแม่งมากินเหล้าอุ้ยอะไรไว้เตย
ป้าครับป้าครับป้าครับ
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
เฮ้ย เฮ้ยเตยป้าขายลอตเตอรี่เหรอวะ
เฮ้ยปลาขายลอตเตอรี่ไว้น็อต
นมวันนี้หวยออกนม
โอ้ยเตยมึงดูดิลอตเตอรี่
โชคดีถูกรางวัลหารางวัลนม
มีเลขอะไรบ้างครับป้ามี
โอ้ มีแต่เลขเด็ดๆทั้งนั้นเลยว่ะไอ้เตย
83 ป่ะป้า83
8
เฮ้ย
83
883ไม่มีป้าจะแนะนำ
83จะมีเหรอวะไอ้เตย
927นม
อุ้ย 927เหรอ
อุ้ย
อุ้ย
ครับ
ป้าได้มาจาก
927 เลข
เฮ้ย
ศาล
ดังนี่หว่าน็อต
อุ้ยไม่ใช่
927เหรอวะไอ้เตย
ไม่มีเลขที่เราต้องการว่ะ
ได้
เฮ้ยเลขที่มันต้องการจากศาลยายให้ทรัพย์ไอ้เตยมีเหรอวะ
927จากศาลยายให้ทรัพย์นม
อุ้ย
เอ้าเฮ้ย
เลขเด็ด
เฮ้ยสารยาย
เฮ้ย
นม
ทำเหมือนกัน
มันเป็นเลขศาลยายให้ทรัพย์เหรอวะไอ้เตย
ศาลยายให้
สารยายให้ซับเหมือนของเราเลย
927นม
แต่มันไม่ใช่เลขที่เราคิดไว้ดิ
เฮ้ย
เออไม่ใช่เลขที่เราต้องการอะดิ
มันไม่มีเลขที่พวกมันนี่หว่าไอ้เตย
เลขเด็ดนม
อุ้ย
12 ล้านเลยนะไอ้เตย
แล้วอุดหนุนนะอุดหนุน
927 12 ล้านนม
อุดหนุนหน่อยดีกว่า
มีทั้งหมด 4ใบนม
เฮ้ย
ไหนมีกี่ใบเอามาให้หมดเลยป้า
เฮ้ยเหมาเลยป่ะเหมาเลยป่ะวะ
อุ้ย
เอาหมดเลยเหรอเอา
4 ใบนม
หมดเลย
อุ้ยมันเอา
ดึงเลย
เอาหมด
927เหรอวะไอ้เตย
927
อันนี้ใช่ป่ะป้าเน้นแต่ 92
ดึงเลยนะครับ
อุ้ยเตย
สารยายให้ทรัพย์
ถ้ามันถูกนี่ 12 ล้านเลยนะ
อุ้ยอย่างเกินน่ะไอ้น็อตมันกี่ใบวะน่ะ
927 เลขเด็ดหนุ่ม
ก็น่าดีวะโอ้927ไว้เตย
โชคดีถูกรางวัลนะ
ใบเลยว่ะ
นี่ป้า
หนุ่มหนุ่มเป็นคนดี
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยเขาบอกมันเป็นคนดีไว้
เอา
อุ้ยเฮ้ยเออเอาว่ะ
เตย
ป้าเอาอีกใบหนึ่งเอานี่ก็ได้หนุนหน่อยน้อง
เฮ้ย เอาแล้วนี่มันเอาอะไรวะเนี่ย
หนุ่มเป็นคนดีป้าขอให้หนุ่มถูกรางวัลนะครับ
ครับสาธุ
อุ้ยเตยอะไรวะน่ะ
ถ้าได้เดี๋ยวแบ่งให้นะครับป้า เฮ้ยขอบคุณครับป้า
อุ้ยเตยอะไรของมันวะโอ้โหแล้วมึงดูดิถ้ามันถูกละเฮ้ยอะไรของมันอีกวะน่ะ
เฮ้ยนุ่มไม่นุ่ม
เอาเฮ้ย คราวนี้เป็นผู้ชายมาขายหวยไว้เตย
เด็กไหวน็อตเด็กขายว่ะ
เอาใบไหนดีครับไป
เอ้ยไอ้น้องมี 83เปล่า
อุ้ย อุ้ยแต่ขายดีจัดเลยไอ้เตย
84 83 ครับ น่าจะไม่มีแล้วครับ
ขายดีจัดเลยเว้ย โอ้มันเหมือนใกล้หมดแล้วด้วยนะ
จบเลยว่ะ
ผมลดถ้าพี่จะเอานะ ผมลดให้แล้วกันผมเอา 80บาท
อุ้ยแต่ร้านนี้น่าสนอยู่นะ
อุ้ยเตยใบละ80
คนกันเองครับ
บาทนี่ถูกปะวะ
ใบละ 80
โคตรถูกดิน็อตโคตรถูกเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องนั้น ถ้าหมดนี่อ่ะน้องหมดนี่
อุ้ย
เหมาเลยเหมาเลย
บอก
ทั้งหมดนี่เหรอครับ
80 บาทพี่อ่ะ
อุ้ย80 บาทหมดนี่กูว่าน่าจะถูกนะด้วยนะ
9,900อะครับ
อุ้ย 9,900เลยเหรอวะไอ้เตย
โอ้โห เฮ้ยมึงกดกูปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเตยขึ้นแล้วว่ะ
80อะครับ
เฮ้ยมึงรู้เปล่ากูรู้ใคร
อุ้ย อุ้ยมัน9,900ได้ไงวะ
เฮ้ยมึงพูดงี้ไปเลย
อ้าว
อุ้ย
ไปแล้ว
ไปอย่างนี้ได้ไงครับ
ไป
อุ้ยเตยอะไรวะน่ะ
โอ้ไปแล้ว 80เองนะครับ
เฮ้ย
เออไม่ซื้อแล้ว
โอ้ซื้อหน่อย
กดกูตั้ง 9,900
ไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ยโอ้โห
9,900 เลยนะครับ
ไป
ครับพี่
อุ้ยอะไรวะน่ะ
มีเลขเด็ดไหมครับพี่มีครับมีครับเอาได้เลยครับถ้าสนใจครับใบละ 80 บาทครับ
อุ้ย อุ้ยเตย3 ใบ 18 ล้านว่ะ เฮ้ยยังเกินไอ้เตยเฮ้ยเตยหวยใกล้ออกยังวะ
ขอตังค์หน่อยครับ
ตังค์แล้วว่ะ
ไม่ได้เอาตังค์มา
อ้าว
เอา
อ้าว
เฮ้ย
น้องดึงแล้วอ่ะน้องทำได้ไงอ่ะ
มันไม่มีตังค์ได้ไงวะ
เอาแล้วว่ะไอ้น็อต
แล้วน้องไม่ดูในตังกระเป๋าก่อนอ่ะ ฮะ
มันไม่มีตังค์ได้ไงวะไอ้เตย
สรุปจะไม่จ่ายใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกระทืบอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยอุ้ยไรนั่นลูกใครน่ะเตยหวยมันจะออกแล้วนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเตยหวยกำลังออกเลยว่ะ
เลข ที่ออก
อุ้ยเตยมึงดูมันฟังดิ
เลขอะไรวะเลขอะไรวะเลขอะไรวะ
ฟังเลยว่ะไอ้น็อต
เฮ้ย
589 227
เฮ้ย 27 27 27 4ใบ
อุ้ยเตย27 อุ้ย อุ้ยเตยมันถูก
เฮ้ยกูก็ถูก
เฮ้ยมึงถูกเหรอวะ
ถูกแดก
อุ้ยเอาแม่งถูกแดกแต่อันนี่แม่งถูกหวยไว้เตย
มือนะถูก
โอ้เฮ้ย สารใหญ่ให้ทำแม่งแม่นจริงว่ะ
สารจะให้ ต้องมีเรื่องต้องมีเหลืองแล้วต้องมีเหลืองแล้ว
เฮ้ยไอ้
ป้าเขาให้กูถูกเว้ย
อุ้ยเตย เฮ้ยมันถูกหวยจริงว่ะ
สงสัยกูไม่น่าไหวเลยว่ะ
เฮ้ยอะไรวะมันถูกจริงว่ะไอ้เตย
ต้องไปคุยกับสารยายให้ซ้ำหน่อยละ
เออลองไปคุยกับพี่สารดีกว่า
อุ้ยอะไรวะเฮ้ยมันกำลังไปไหนวะมันกำลังกลับไปศาลยายให้สาบอกไอ้เตยเฮ้ยไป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  เฮ้ยเตยพวกมันสองคนหายไปไหนแล้ววะ
ก็ได้ดิไว้น็อต
เฮ้ยเตยเตยเตยใช่ปะวะไอ้เตย
เฮ้ยใช่ปะไว้น็อตจอดจอดจอด เฮ้ยเฮ้ยกูว่าใช่ว่ะ
ใช่พวกมันสองคนปะวะ
ใช่ใช่น็อต
ยายไม่
เฮ้ยแล้วมันมาทำอะไรศาลนี้ไว้เตย เฮ้ยศาลอะไรวะ เอาเฮ้ยเตย นี่มันศาลยายให้สามนี่วะ ศาลยายให้สามไอ้เตย
พี่ทำไมมาอยู่นี่วะ
ไว้น็อต
ก็ได้ดิวะ
หรือเขาจะมาทวงสัญญากูวะไหว้
เฮ้ย
เฮ้ย
ก่อนดีกว่าไหว้ก่อน
ทวงสัญญาที่มันจะเลี้ยงหมูกระทะไหนเตย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยโอ้ยเตยมันทีบศาล
ไอ้จ้าทำอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
เขาไม่เลขเด็ดกู
อุ้ยเตยมันทีบศาลได้ไงอ่ะ
ได้ดิไว้น็อต
เฮ้ยรีบจานทำไม
อุ้ย
เขาไม่เลขเด็ดกูไง
อุ้ยเอาไอ้เตยอะไรอ่ะ
วะ
เฮ้ย
ลอตเตอรี่
เฮ้ย
แล้วเหรอเมื่อกี้มึงด่ามึงไปเองนะ
ทำไมอ่ะครับ
เอาเฮ้ยตายตายตายแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยผมร่วมด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเสือกเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยรวมเลยไว้เตยอุ้ยเตยดูยำเละยำเละอุ้ย เอาเฮ้ย
ใครไว้นะ
เฮ้ย ใครไว้เตย อุ้ยเตยอุ้ยโอ้ยเตยเฮ้ยเตยกูมันวิ่งไปไหน